ปันนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยวและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับมีอีกหลาย มันปีห้าเจ็ดนะคะเพราะว่าไปหาหมอหาคุณหมอปวดเข่านะคะมันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะก็เลยไป็งข้างเดียวข้างขวาค่ะก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็มาตรวจเช็คดูแล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะทานเป็นประจำใช่ค่ะไปสองครั้งใช่ค่ะไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเขมมาเกือบสิบครั้ง พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดีก็เลยหยุดเออได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆที่จะทานแล้วทำให้เราดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะพอหลังจากที่เปิดดูแล้วเปิดหลายรอบค่ะเราดูเรื่องข้อข่าวอย่างเดียวเลยคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะคต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ<อ>แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขา ปวดเข่าแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่าเออหลายคนนะคะที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยเราก็มีบุญที่ว่าเออไปเปิดเจอหลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราเชื่อเลยไม่ใช่แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะต้องไปเปิดศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยใช่คสอบถามจากผู้รู้ด้วยใช่ค่ะพอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะผลงานวิจัยของ อาจารย์พิเชษกับคณะเนี่ยต้องทดลองต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะพอทานเป็นหนึ่งสัปดาห์เอ้ยอที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะแล้วทาไมมันดีขึ้นครับปกติอยืนทางกับข้าวเนี่ยประมาณสักสินาทีเข่าตึงค่ะก็หลังจากที่หนึ่งอาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะคตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทางกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะอพอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะประหยัด เงินค่ะประหยัดเงินค่ะคืแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะใช่ค่ะออกกําลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเมื่อก่อนชอบเต้นฮูลาฮูปนะคะอ่าฮะเออพอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินกินไปเรื่อยๆมานวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮูปได้เลยค่ะเคยไปที่อนามัยมนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮูปเป็นไหมเราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่งอ๋อฮะอ้า พอลงเชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้วมีแต่พวกรุ่นๆทางนั้นเลยพวกอายุประมาณ60กวา่านี่ไม่มีเลยเสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะประมาณประมาณ10นาทีก็ก็เยอะนะคะลำนานมากผลปรากฏว่าเออเราก็ได้เข้ารอบหนึ่งในสามก็เข้ามาจนถึงหนึ่งในสามแล้ว<ช>ะนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าวสิบนาทีก็ยืนไม่ไหวค่ะปัจจุบันนี้ดีค่ะ ยังยังออกกําลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้นค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับค่าหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยบอกระบอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่นี่ด้วยค่ะรองช้ํำมันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้าก็ไม่มีนะคะนิ้วล็อกก็หายนะคะเป็นหลายเรื่อง แล้วปัจจุบนันนี้เรื่องข้อข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะบางโอกาสที่เป็นที่เป็นละเป็นวาดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดืม่มน้ำมังคุดทําให้เราดีขึ้นด้วย<อ>ร่างกายแข็งแรงค่ะนี่เป็นเรื่องดีนะครับสําหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอ,ขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ